กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับผมนะครับมือเก่าและมือใหม่นะครับทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนซ์เหรียญไทยในคลิปนี้นะครับผมเบนซ์เหรียญไทยนะครับมีนะครับข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ มีด้วยกันสามปีสามพศที่สามารถขายผมเบนซ์เหรียญไทยได้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูพศแรกกันเลยนะครับ สำหรับพศแรกนะครับที่ผมเบนซ์เหรียญไทยนะครับได้มีการรับซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะทำภาพขึ้นไว้ให้นะครับพศแรกนะครับถ้าคุณมีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบหรือปีสามสิบ นะครับในจำนวนเยอะๆเนี่ยสามารถขายได้เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่านะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบเนี่ย จริงๆแล้วนะครับเขามีจำนวนการผลิตนะครับ มากถึงสามล้านเหรียญเลยนะครับผม จึงทำให้ราคาในในตลาดของเขานะครับมันจะยังไม่แพงอะไรมากนักนะครับผมดังนั้นนะครับท่านจึงต้องเก็บรวบรวมสะสมไว้ให้ได้เยอะๆนะครับจึงจะสามารถขายผมได้นะครับ ในปีถัดมานะครับนั่นคือปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับผมรับซื้อให้เหรียญละพันนะครับ รับซื้อให้เหรียญละพันนะครับติดต่อทางเพจเบนซ์เหรียญไทยหรือแอดไลน์ผมมาก็ได้นะครับ ส่วนปีถัดไปนะครับก็คือปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งทั้งสองปีนี้นะครับปีสี่สองปีสี่สี่นะครับเขาจะมีจำนวนการผลิตเท่าๆกันเลยนะครับทำให้ราคาในการในในตลาดของเขานะครับมีราคาเท่ากันนะครับผมรับซื้อให้เหรียญละ หนึ่งหมื่น เหมือนกันนะครับถ้าคุณมีคุณแอดไลน์ผมเข้ามาได้นะครับแอดไลน์เบนซ์ห้าหกเจ็ดนะครับหรือ ติดตามในเพจ Facebook นะครับเบนซ์เหรียญไทยนะครับผม เป็นไงนะครับดูกันง่ายๆดูแค่พศขายผมเบนซ์เหรียญไทยได้นะครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลอัปเดตคร่าวๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็นะครับฝากเพื่อนๆ Fc นะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับถ้าคุณชอบชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีความรู้นะครับคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับแล้วใครอยากขายแอดไลน์ไม่เป็น แอดไลน์ไม่เป็นไม่เป็นไรทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปนะครับทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปให้นะครับถ้าคุณมีเหรียญตามที่ผมรับซื้อก็คือเหรียญอะไรนะครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับปีสี่สองปีสี่สี่สามารถขายผมเป็นเหรียญไทยได้ทันทีนะครับ แล้วก็นะครับ ไม่ต้องทำใบรับประกันของตรงปุ๊บผมรับซื้อแล้วก็จ่ายเงินทันทีเลยนะครับผมก็ นะครับปีสามสิบเหรียญละสิบถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับปีสี่สองปีสี่สี่เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับเป็นต้นไปนะครับฝากไว้ด้วยนะครับโอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามใน YouTube ของผมไว้ด้วยนะครับโอกาสหน้าผมมาอัพคลิปเพื่อนๆ Fc จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ